เดี๋ยวผมเชื่อว่าปีหน้าช่างแจ็คจะต้องหมอบ body ทุกคันครับ
เป็น รีโวทั้งหมด
ใช่ครับ
มา
เอาครับเสียงดีนะครับ
1KD อีกหนึ่งคันครับ
1KD ครับ
คันนี้จากแตงโมพานิชนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านแท็กบีนี่ อูช่างกู
เป็น อูช่างกูครับ เจ้าสัวน้อยครับเด็กเทรนเนอร์สายสี่ครับ
อูช่างกูผู้จัดการโอ๊ตครับ
โอ้ยผมไม่ดีครับในด้านแท็กบีครับ เอาละครับในด้านแท็กบี 10.486 ครับมาดูแท็กเอครับ
เอาเว้ย 1KD ไปดีครับดูเวลา
ป๊อกโอ้โห
เอาแล้วครับ
10.114 ครับเอาครับมาได้ครับ
แต่เมื่อวานวิ่ง